แรงถึงใจราคากระอัก ต้องบอกว่าในปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้เริ่มมีการวางขายล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi ซู เจ็ด Ultra ซึ่งเป็นรถที่แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยจากการที่เราได้เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นมาแล้วนะ มันมีการทดสอบวิ่งที่ประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเจ้ารถคันนี้เป็นรถประตูสี่ด้านครับที่วิ่งเร็วที่สุดในสนาม Nürburgring นั่นเอง ขนาดมิติตัวรถเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกับระยะฐานล้อ สามพัน มิลลิเมตร เลยทีเดียว จุดเด่นของ ซู เจ็ด Ultra นอกจากจะมีความแรงเป็นเลิศแล้วนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยยังมีสปอยเลอร์หลังของตัวรถที่มีความกว้างถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีไฟท้ายเนี่ยที่มีความยาวถึง สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ขณะที่ diffuser ทางด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Active นั่นเองนะครับ มันสามารถให้แรงกดถึง สองร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม เมื่อรถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วสูง และ signature จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ แน่นอนหลายคนอยากจะรู้นะฮะ ในเรื่องของความแรงของมันเนี่ย มันมีความแรงนะ แล้วก็มีขุมพลังแรงสะใจมากๆเลยนะครับ มาจากมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวด้วยกัน หนึ่ง ตัวเนี่ยอยู่ที่เพลาหน้าให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อยแปดสิบหก แรงม้า และอีก สอง ตัวเนี่ยอยู่ที่เพลาล้อหลังนะครับ ให้กำลังตัวละ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า รวมเอากำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดเข้ามาด้วยกันเนี่ย มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงม้าเยอะขนาดนี้แรงบิดจะน้อยหน้าไม่ได้นะครับ แรงบิดของไอ้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ ทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิด และที่สำคัญเนี่ยไอ้เจ้ามอเตอร์เนี่ยที่ขับเคลื่อนอยู่ทางด้านหลังนะฮะหนึ่งรอบเนี่ยมันสามารถหมุนได้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที ถือว่าเยอะมากๆเลยนะต่อรอบนะฮะ มันจึงทำให้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้ครับทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ภายในเวลา หนึ่งจุดเก้า วินาที แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยากรู้กันไหม ความเร็วสูงสุดเนี่ยมากกว่า สามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี Qilin สองจุดศูนย์ ที่ผลิตโดยบริษัทยักษ์ใหญ่แบตเตอรี่อย่าง ซี เอ ที แอล นั่นเองนะครับ มีขนาดความจุอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour นั่นเองนะฮะ ส่วนเวลาในการชาร์จอันนี้ฟังให้ดีๆนะครับ ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลา สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าคุยโมยังไม่จบเลยนะ ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งชาร์จออกมาเนี่ยให้ระยะทางในการวิ่งได้ถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่ของ ซู เจ็ด Ultra คันนี้นะครับ มันก็มี story ที่มาเหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็ให้คำนิยามว่า Bulletproof Coating นั่นเองนะฮะ หรือแปลประมาณว่าเคลือบกันกระสุนนั่นเองนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มันสามารถมีความต้านทานการฉีกขาดและรอยขีดข่วนเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่า นอกจากนี้เนี่ยยังมีการยึดเกาะเพิ่มขึ้นอีก สิบ เท่า และก็ยังมีความต้านทานในการเจาะเพิ่มขึ้นอีก สิบสาม เท่าเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่า story ของเขานั้น ดีเยี่ยมมากๆเลย และในเรื่องของความเร็วนะครับ หลังจากที่มีการทดสอบวิ่งที่สนาม Nürburgring มาแล้วนะฮะ ก่อนหน้านั้นนะครับ ยังไม่สะใจนะฮะ เขายังมีการทดสอบที่สนาม Shanghai International Circuit อีกด้วยนะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นั่นเองนะฮะ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเขาก็มีการทดสอบเอา Porsche Taycan Turbo จี ที มาวิ่งด้วยนะฮะ ผลปรากฏว่านะครับไอ้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้เนี่ยทำเวลาต่อรอบอยู่ที่ สอง นาที เก้า วินาทีนะฮะ ขณะที่ Porsche Taycan เนี่ยทำเวลาต่อรอบอยู่ที่ สอง นาที สิบเอ็ด วินาที เรียกได้ว่าต่างกันแค่จุดเศษเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะ ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยรถอะไรมันจะดีไปซะหมด ส่วนสีของตัวรถมีให้เลือกด้วยกัน ห้า สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ดำ ขาว เหลือง เงิน และก็เขียว ขนาดล้อมีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Pirelli P ศูนย์ ห้า นะครับ แล้วก็ยังมีจานเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกขนาด สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรที่ทางด้านหน้า ซึ่งในจานเบรกทางด้านหน้านี้ถือว่าเป็นจานเบรกที่ใหญ่ที่สุดในรถสปอร์ตจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ ส่วนทางด้านจานเบรกด้านหลังเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร ขณะที่น้ำหนักตัวของไอ้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้นะ อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัม ขณะที่อุณหภูมิสูงสุดของเบรกเซรามิกเนี่ยทนสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อย องศาเลยทีเดียวนะครับ มันก็มาพร้อมกับคาลิปเปอร์อาคิโบโน หก ลูกสูบที่เพลาด้านหน้า แล้วก็คาลิปเปอร์ สี่ ลูกสูบที่เพลาล้อหลังนั่นเองนะครับ มันดีขนาดนี้แล้วนะฮะ มันสามารถหยุดได้จากที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ใช้ระยะทางนะอยู่ที่ สามสิบจุดแปด เมตร สามสิบจุดแปด เมตร เรียกได้ว่าระยะทางค่อนข้างที่จะสั้นเลยทีเดียวนะฮะ จากการเบรกจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม่สุดจริงๆ รถคันนี้ ดูความว้าวของขุมพลังแล้วก็ตัวรถไปแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูภายในกันบ้างจะมีอะไรว้าวไหม ส่วนภายในนะครับเขาบอกว่ามีการตกแต่งด้วยการใช้คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยทำให้มันมีน้ำหนักลดลง สิบสอง กิโลกรัม อย่างเช่นเบาะหน้า คอนโซลกลาง ขอบประตู พวงมาลัย และก็หลังคา ขณะที่เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ หุ้มด้วยหนัง Alcantara แล้วก็คันเกียร์เนี่ยมีอยู่หลังพวงมาลัยด้วย ส่วนจอเนี่ยจะเป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่ตรงคอนโซลกลางนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า Alcantara เนี่ยมันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์ในการช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาการสะท้อนของแสงนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Alcantara เนี่ยยังมีน้ำหนักเบา แล้วก็มีน้ำหนักน้อยกว่าหนังแบบดั้งเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีผลดีต่อการปรับปรุงสมรรถนะแบบไดนามิกของรถ นอกจากจะเป็นรถที่เร็วและแรงแล้วนะครับ ยังมีความสะดวกสบายสำหรับเบาะคู่หน้ามาให้ด้วยนะ ซึ่งเบาะคู่หน้านั้นก็รองรับการนวดถึง สิบ จุดด้วยกัน มาพร้อมกับลำโพง ยี่สิบห้า ตัวภายในห้องโดยสารนะครับ รวมไปถึงลำโพงอิสระในที่นั่งคนขับด้วย และก็ยังพกพาที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายคู่นะฮะขนาด ห้าสิบ วัตต์มาให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีหน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี และก็จอแสดงผล Head Up Reality ซึ่งก็รองรับควบคุมและการจดจำด้วยเสียง LiDAR สามตัวด้วยกันนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง สิบสอง ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ห้า ตัว ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ารองรับระบบ Navigate on Autopilot หรือว่า เอ็น โอ เอ ด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า Xiaomi ซู เจ็ด Ultra คันนี้นะครับ นอกจากจะพกพาความแรงมาเต็มพิกัดแล้วแล้วก็ยังพกพาความสะดวกสบายมาแก่คนขับและคนนั่งโดยสารตอนหน้าอีกด้วย และความดีงามของรถคันนี้ยังไม่หมดนะครับ เขายังมีกระจกสองชั้นมาให้ตรงหน้าต่างทั้งสี่บานด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอนะฮะ ยังมีกระจกของรถรอบคันเนี่ยป้องกันรังสี ยู วี ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนฝากระโปรงหน้าเนี่ยเมื่อเปิดออกมาแล้วก็จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ลิตรนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าจัดมาเต็มๆเลยนะสำหรับไอ้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลของ Xiaomi ซู เจ็ด Ultra คันนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลจริงๆเนี่ยมีเยอะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ ใครอยากจะรู้ไหมว่าไอ้เจ้า ซู เจ็ด Ultra คันนี้นะครับ มันมีราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ โดยทางด้านของนายลี่จูนนะฮะ ซี อี โอ ของ Xiaomi เนี่ยเขาเปิดเผยว่าราคาเริ่มต้นของ Xiaomi ซู เจ็ด Ultra คันนี้ครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยคูณ สามสิบห้า บาทเข้าไปนะฮะ จะตกอยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สองล้านห้าแสนกว่าบาทแพงนะ แต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเอามาขายเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่าราคาถึงใจกระอักแน่นอนฮะ น่าจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก สามล้านกว่าเกือบเกือบสี่ล้านก็เป็นไปได้นะสำหรับไอ้เจ้า Xiaomi ซู เจ็ด Ultra คันนี้ รถที่พกพาความเร็ว ความแรง ความสะดวกสบาย อะไรหลายๆอย่างมาให้คุณ ซึ่งราคาที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะเขาบอกว่าราคานี้จะอยู่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แล้วก็รถเนี่ยจะเริ่มส่งมอบได้ในเดือนเมษายนปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือในประเทศจีนนั่นเองนะครับ ใครอยากจะได้นะฮะต้องไปอยู่ประเทศจีนนั่นเลยนะครับ แล้วก็ไปซื้อที่นั่นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมโจ้นาซีวิงลาไปก่อน สวัสดีครับ